ก็สวัสดีครับวันนี้ อี พี สองมาแล้วไอเอาวันนี้ก็อย่ากวน มากวน ไปแป๊บหนึ่งครับครับผมซื้อปืนก่อน ก่อนนี่นี่ก็ หมายถึงในเกมนะครับ ครับ ผมภาคเบาไป ไหมครับ ก็ วันนี้ก็ อี พี สองมาเดี๋ยวเดี๋ยวพรุ่งนี้ อี พี สามมานะ อ่าผมก็ เข้าใจแล้วว่าผมผม ผมทำวิดีโอไว้แต่แต่แต่เมื่อวานแล้วอะ ผมขอซื้อปืนก่อนนะเอาจริงๆอะครับ เออผมผมพูดดังจริงๆเหรอ เออ เงินเหลือเจ็ดบาทก็บ้าครับ นี่ มัน loading โคตรช้าเอา มันมาอยู่ตรงผมตรงพอดีอะ ง่วงเลย นี่คือนี่คือ map แห่งคนเทพครับ นั่นไง map แห่งคนเทพ แล้วผมก็ นะไอ player ยังมีเลยครับ อ่าซากุยวาย นี่เห็นไหม คนมันเยอะคนเทพมันเยอะรถ รถที่โคตร พี่ผมกวนอีกแล้วจะบ้าตายละครับ พี่ผมกวนอีกแล้ว กับข้าว เอาพี่ผมนี่ อย่ามาเสียงดังสิ ผมอยากจะพากที่อื่นแล้วเนี่ยอยากพากใน ในในใต้ดีแล้วเนี่ยอ้าว อ้าวผมต้องพากแปดนาทีอ่ะ ฝากยังไงก็ฝากกดไลค์กดกดแชร์กดติดตามด้วยนะครับครับกดกระดิ่งด้วยอย่าลืมนะครับ จะได้ติดตามนะครับจะได้ติดตามคลิปที่ อี พี สามว่าจะมาเมื่อไหร่นะครับ ครับเดี๋ยวพรุ่งนี้นี่แหละครับจะไม่รู้เวลาไหนถ้าใครอยากดู อี พี สามแล้วก็กดติดตามเลย และ ใครอยากดู อี พี สามกดติดตามด้วยเพราะเดี๋ยว อี พี สี่ก็จะออกแล้ว อี พี สี่ก็สองวันหน้าล่ะครับครับเดี๋ยว เดี๋ยว เสียงบ้าเลยเนี่ย ผมไม่เกลียดภาพเลยเออ น้องผมขี้กลัวจริง เอ้าเสียงผมเกือบจะแดงแล้ว เออเหอะยิงไม่เข้าก็งงแล้ว ยิงไม่เข้าแล้วก็โดนไอ้นี่ค่ะมัน <laughs> มันมันฮ่าเกินไปแล้วครับ ยิงระเบิดแต่ระเบิดไม่ไม่ระเบิดมันโคตรเทพเลยครับเอาจริงดิเอาจริงๆนะครับบูมบู มบูม เฮ้ย ไอ้นี่เป็นบ้าอะไรดิอื้อ ไอ้นี่ไอ้นี่มันฆ่ากี่ฆ่าวะ ใช้ปืนเดียวกันเลย ปืนแซ็กซี่วะ เอาอีกแล้วนะ ผมนี่โง่ที่แจ้ง ผมอ่ะ ผมไปแวะค่ายแล้วก็เจอคนคนเลย เออ ค่ากระดาษ เอ สี่ ได้ที แล้วก็จะไปเจอค่ายไปมีแต่คนเทพอะครับครับไม่กล้าไปแล้วผมก็ท้าครับขี่เฮลิคอปเตอร์ไปโดนโดนยิงจนได้ ยิงต่อเนื่องอะครับเอาดิโอ้ยโอ้เกลียด เพื่อน พี่กับน้องผมผมดำอีกแล้วมันคืออะไรกันนี่อ่ะ เบื่อ โคตรอ่ะ ฆ่าไปกี่คิวแล้ว ก็อ้าวโอ้ไอโอไออูอะอูเว้ย โอ้ โอ้ ผมก็เศร้าหน่อยนะเพราะว่า วันนี้โอ้ยน้องผมกวนอีกแล้วโอ้ยกวนไปกี่ล้านครั้งแล้ว เออ เออผมก็เบื่อ เอ ซี เหมือนกันนะเนี่ยมันโคตรหาเลย เฮ้ย เออ เออใช้ผมใช้ปืนยิงรัวทำไมมันไม่ยิงรัวกว่าเดิม ย้อนนะ ผมนี่คือเก็บเหรียญไม่เจอ ปุ้ม คิงแคทป่ะไม่ใช่ เออ ฆ่าผมไปซะเออ เออ อ้าว เออ ทำไมเสียงดังจัง เออ จริงมาก แต่ผมจากสีเขียวมันกลายสีแดงเลย ว่าโท ชื่อกวนจริงๆอืม เดี๋ยวอะไรกันเนี่ย บูมเดดบอดี้ อ่าอ่าอ่า ว้ายว้ายดูดิ สีส้มเลย โอ้โหผมเสก monster รัวๆแกล้งเพื่อน เพราะอะไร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  เพราะจะให้เพื่อนตายเออ เออ หัวหน้าก็คือ คือเจ้าหุ่นยนต์ แล้วมันกำลังจะเข้าเมืองไปจำกำจัดแล้วเราก็จะกำจัดเพื่อนเพื่อให้เพื่อนตายก่อนไงแล้วเราก็จะโดนกำจับด้วยเออ มันจะหามากเลยนะ ครับครับ
นี่คือปืนไฮเทคของเรามันอาจจะดูดฝุ่นได้นะครับ นี่คือเฮลิคอปเตอร์
เออ
อาจจะดีมากเลยสำหรับเพื่อยิงคน ยิงไปแล้วจังหวะนี้ยิงไม่โดนทำไงครับ ตอนนี้ยิงเขายิงสวนมาเขายิงที่ยิงไปโอ้เฮลิคอปเตอร์เป็นไงบ้างครับจังหวะนี้เฮลิคอปเตอร์เขาเป็นยังไงบ้างโอ้จังหวะนี้ชาวเมืองชาวไทยกำลังจะล้มสลาย
เป็ดอะไรก็ไม่รู้พี่ผมเนี่ยเอาบ้าเลยเหรอครับ พี่ผมเป็นบ้าแล้วครับ พี่ผมมาบ้าบ้าอะไรไทย จะลงอะไรไทยเดี๋ยวเดี๋ยวบอกเดี๋ยวฟ้องประยุทธ์เลยไหมครับ เอาดิ เออ ไอ้คันนั้นโคตรดื้อเลย ชนหัว ชนไก่ ชนไก่ชนปังปัง ชนไก่ ชนไก่ มวยไก่ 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 จนได้ เฮลิคอปเตอร์พังจนได้ แล้วผมก็ไม่โดนยิงอะไรเลย เออ พี่ผมนี่ขี้กวนจริงๆเลยนะ รู้สึกว่าผมเสียงดังขึ้นเยอะเลย นี่ เออ คนยิงกันเยอะอะ หามาก เออ ระเบิดเป็นไรตรงนั้น บูมท้า ท้า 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 ท้าครับ ดิ คลิปนี้ ลงจอดตรงไอ้นี่ ท้ามาก ใครจับตูดเนี่ย เฮ้ย โอ้ เฮ้ย ผมว่าคิวเลตเออ คิวเลตไม่เยอะเลยค่ะ เมื่อ อี พี หนึ่งถึงผมเล่นโหมดโหมดพีโหมด โหมดพีไฟแต่วันนี้ผมมาเล่นโหมด sandbox ให้ดู ก็ ชอบมากเลยนะโหมด sandbox อะ ใครเคยเล่นเกมนี้คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปด้วยนะครับ ครับแล้ว เพื่อ น้องกับพี่ผมก็ขี้กวนประสาทมาก อืม จะจบแล้วนะคลิปอะ รอ แซกวีวะ